นี่เลยครับผมแต่งรถหลักล้านเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ และคันนี้นะครับเรามาอยู่ในรุ่น Everest ตัวแพ็กเกจนะครับ เป็น Everest รุ่นสปอร์ตนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,585,000 บาทเท่านั้นนะครับ และชุดแต่งจัดเต็ม อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าภายนอกเสร็จแล้วเหลือภายในชุดเครื่องเสียงยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับว่ามีอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ในส่วนของภายนอกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคันนี้เป็นรุ่น Everest ตัวสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ 6 สปีดนะครับ และกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีละจุดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเริ่มจากด้านหน้านะครับ กระจังหน้าทรง Victor V2 นะครับ และมีไฟ LED 3 จุดนะครับ ไฟตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นสีขาวหรือสีส้มนะครับ ต่อมานะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ เพิ่มตัวม้ามาด้วยเป็นม้าทองนะครับ หรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นสีแดง หรือจะเป็นสีดำหรือจะเป็นสีโครเมียมได้หมดนะครับ แต่คันนี้ ออกแนวสปอร์ตและยังดูหรูหราเพิ่มเติมด้วยนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับคันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ และมาพร้อมกระจังหน้าทรง Victor นะครับ อันนี้เป็นสีดำเงานะครับ ลูกค้าสามารถ request ได้ว่าจะเป็นสีดำเงาหรือดำด้านนะครับ แต่คันนี้เป็นสีดำเงาเพื่อที่จะรับกับตัวกระจังหน้านะครับ แล้วก็ เป็นสีขาวมุกตัดดำเงานะครับ หล่อลงตัวมากๆเลยนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับ และในส่วนไฟหน้าของเรานะคะ เป็นไฟหน้าออโต้นะครับ ไฟวิ่งกลางวันนะคะ เป็นทรง C-clamp นะครับ จะติดตลอดเวลาตอนที่เราสตาร์ทรถหรือเปิดประตูนะคะ ไฟก็จะติดขึ้นมามาพร้อมตัวครอบไฟด้วยนะคะ เป็นโครเมียมนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ ตรงนี้ตาไฟตรงนี้นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ระหว่างเป็นสีฟ้าหรือเป็นสีขาวนะครับ และในส่วนของด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นคิ้วล้อฟันเฟืองนะครับ ขนาด 4 นิ้วนะครับ เลือกได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นแบบโป่งหรือจะเป็นแบบแนบนะครับ และพระเอกของเราเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ มาพร้อมหน้ายาง เป็นยางโตโยนะคะ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ 275 55 R20 นะครับ และที่ขั้นเทพเลยนี่เลยนะครับ ตัว signature เลยเปลี่ยนเบรกปั๊มเบรกมาด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวโช้ค Profender มาด้วยนะครับ หล่อลงตัวแล้วมาพร้อมกับชุดโหลด 1 นิ้วครึ่งนะครับคันนี้ ในส่วนของด้านบนนะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นและหลังคานะครับ เป็นสีดำเงานะครับ และมาพร้อมชุดครอบนะครับ รอบคันเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ หล่อๆลงตัวแบบนี้เลยนะครับ ครอบฝาถังน้ำมันก็เป็นดำเงานะครับ และคันนี้นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ เข้าสู่ Euro 5 แล้วนะครับ สามารถเติม AdBlue ได้นะครับ ตัวนี้ยืนยันเลยว่าเป็นรถใหม่ 100% นะครับ AdBlue คืออะไรนะครับ คือ น้ำยาบำบัดท่อไอเสียนะครับ ไม่ปล่อยมลพิษนะครับ ไม่มีกลิ่นไม่มีสี เข้าสู่ Euro 5 แล้วนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ ติดตั้ง ครอบฝาท้ายมาด้วยนะครับ จะมีไฟตรงนี้นะครับ ถ้าเราเหยียบเบรกจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเรา เข้าเกียร์ถอยปกติยังไม่เหยียบเบรกตรงนี้จะโชว์เป็นสีขาวนะครับ แต่ถ้าขับปกติเนี่ยจะไม่ขึ้นสีนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ กันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นทรง VICTOR เหมือนกัน เป็นสี ดำเงาตัดด้วยสีขาวนะครับ ส่วนท่อตรงนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับ ลูกค้าสามารถ request ได้ว่าอยากได้เป็นสีโครเมียม สีดำด้านหรือดำเงานะครับ หล่อๆลงตัวเลยนะครับ ชุดแต่งหลักล้านนะครับ แล้วในส่วนของภายในนี่คือจุกๆเลยนะครับ แต่ยังไม่เต็มระบบนะครับ วันนี้มาพามาดูภายนอกรอบคันก่อนนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อกับบุ๋มนะครับ ยังไม่รวมชุดแต่งนะครับ จัดให้เลยนะครับ เหลือเพียง 1,459,000 บาทเท่านั้นนะครับ เฉพาะในคลิปนี้นะครับ แคปหน้าจอแล้วมารับโปรโมชั่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครสนใจชุดแต่งนะครับ เราก็จัดให้เต็มเหมือนกันนะครับ และดาวน์เริ่มต้นนะครับคันนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ รับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับ แต่ไม่รวมชุดโหลดนะคะ ถ้าชุดโหลดต้องเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ อย่าพลาดแคมเปญดีๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ